สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะการบัญชีและการจัดการ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันเก้าร้อยหกสิบ คน ทั้งนี้ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน หกพันสามร้อยแปดสิบหก คน มหาวิทยาลัยมหาสารคามมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ โดยจัดการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐานทันสมัย เน้นการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อให้บัณฑิตทุกคนเพียบพร้อมด้วยทักษะความรู้วิชาการ มีคุณธรรมจริยธรรม ทั้งยังสามารถเป็นที่พึ่งของชุมชน และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหนองแดง ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก ทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธสิริเกษตร และทรงเททองหล่อพระเกศซึ่งหลวงปู่ขำเกสาโรเจ้าอาวาสวัดหนองแดง พระมหาเถระที่มีอายุพรรษามากที่สุดรูปหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม มีดำริให้จัดสร้างขึ้น เพื่อนำรายได้จากการเช่าบูชา ใช้รักษาผู้ป่วยยากไร้ พระภิกษุอาพาธ และสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลนาโพ ที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดหนองแดงไปประมาณ สิบแปด กิโลเมตร โดยเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง ดูแลรักษาสุขภาพประชาชนในพื้นที่ห่างไกล สำหรับพระพุทธสิริเกษตรมีขนาดหน้าตัก ห้า นิ้ว จัดสร้าง เจ็ดสิบ องค์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังจัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญที่ระลึกรุ่นทูลเกล้า จำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับบนเหรียญที่ระลึกเพื่อความเป็นสิริมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำชมนิทรรศการชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่า เวลาประเทศไทย
The team decided to go back in history for inspiration.
หกชั่วโมง หลังจากสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงแสดงปาฐกถาเรื่องวิวัฒนาการของชุดไทย
Wearing very
และงานหัตถศิลป์ผ้าไทย
nice but
ภายในงานนิทรรศการผ้าไทย
and uh, different in form
ณ ห้องมิตราสมาคม
fabric being used.
อาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนแล้วแล้วทรงนำผู้เข้าร่วมงานชมนิทรรศการชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์ สิบสาม องค์ ที่จัดเก็บณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาจัดแสดง ประกอบด้วยฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยม แปด องค์ จัดแสดงณห้องศรีอยุธยา ได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้นทรงในการเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉลองพระองค์ชุดไทยจิตรลดา ทรงในการเสด็จไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉลองพระองค์ชุดไทยอมรินทร์ทรงในการเสด็จไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันปิยมหาราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานทรงในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับพระประมุขประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี และผู้แทนประเทศ ซึ่งเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีประยุกต์ทรงในโอกาสทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉลองพระองค์ชุดไทยดุสิตทรงในโอกาสพระราชทานพระอนุญาตให้ทีมงานโวกประเทศไทยฉายพระรูปเพื่อนำไปตีพิมพ์เป็นแฟชั่นเซ็ตภายใต้ชื่อ In Royal Fashion เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยทรงในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และฉลองพระองค์ชุดไทยจักรพรรดิทรงในการเสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายอันแบร์ที่สองแห่งราชรัฐโมนาโกกับนางสาวชาลีนวิสต็อกเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมกันนี้ได้จัดแสดงผ้ายกลวดลายโบราณและร่วมสมัย อาทิ ผ้ายกลายเกล็ดพิมเสน ลายพุ่ม ลายดอกลอย และลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี จากนั้นทรงนำชมฉลองพระองค์ชุดสากลห้าองค์จัดแสดงณห้องสุโขทัยได้แก่ ฉลองพระองค์ผ้าชาวไทยภูเขาเผ่ามงตัดต่อลายบนผ้าไหมเปลือกสีขาวนวลทรงในโอกาสทรงเป็นประธานตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญารอบตัดสินระดับประเทศณหอประชุมกองทัพเรือเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีประดับด้วยลูกไม้ทรงในโอกาสทรงเป็นประธานในโครงการเทศกาลไหมไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ปักประดับลูกไม้และลูกปัดทรงในโอกาสทรงเป็นประธานงานเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยและทรงเสวนาวิชาการในหัวข้อการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลณศูนย์การค้าไอคอนสยามเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเทคนิคไหมแต้มหมี่ซึ่งเป็นผลงานชนะเลิศเหรียญทองจากการประกวดประเภทผ้าเทคนิคสร้างสรรค์โดยนางสาวสุชาดาวิมลรัตนกิจกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายจังหวัดขอนแก่น และฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ลายขิดนารีรัตนราชกัญญาปักลูกปัดทรงในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันนี้ได้จัดแสดงผ้าลายพระราชทานจากการประกวดในโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก รวมทั้งการจัดแสดงชุดของแบรนด์ไทยที่นำผ้าไทยมาตัดเย็บเป็นแฟชั่นร่วมสมัย ประกอบด้วยแบรนด์สิริวัณณวรีนำเสนอชุดราตรีผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ ลวดลายกราฟิก จับคู่กับเฉดสีเทาไล่ระดับ เติมมิติและความหรูหราด้วยงานปัก ที่นำลายผ้าไทยมาสร้างสรรค์ใหม่ด้วยคริสตัลสีเข้ม รวมทั้งชุดราตรีทรงเกาะอก ผ้าไหมมัดหมี่สีน้ำตาลย้อมแบบไทยดำ ตกแต่งด้วยลูกปัดและลูกไม้ แบรนด์อาซาว่านำเสนอเสื้อเชิ้ตแขนยาวผ้าไหม ใส่กระโปรงยาวผ้าไหมยกดอก และชุดกระโปรงสั้นเกาะอกสั้นผ้าไหมยกดอก ตกแต่งแคปหลังโดยนายอดุลมูลชาติ กลุ่มไหมสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ปักลูกปัดและเลื่อมทั้งชิ้น แบรนด์วาทิตอิทธินำเสนอชุดกระโปรงยาวเกาะอกทรงตรงผ้าไหมยกดอก จากกลุ่มทอผ้าลายมงคลมนตราธิการแบรนด์ ตกแต่งผ้าไหมออร์แกนซ่ารูปดอกไม้ และแบรนด์ไชโกเลเบลนำเสนอชุดกระโปรงยาวเข้ารูปไหล่เบี่ยง ผ้าไหมมัดหมี่ทอมือจับจีบ โดยนักออกแบบรุ่นใหม่ นายทวีศักดิ์จตุวรรณ ประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบเสนอรายการชุดไทย ความรู้ งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ต่อองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกด้วย นิทรรศการผ้าไทย ชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity จะจัดจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ โดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน ได้จัดสาธิตงานหัตถศิลป์ไทย อาทิ เบญจรงค์ร่วมสมัย ที่ผสมผสานลวดลายภาคใต้ จักสานย่านลิเภา ทั้งแบบดั้งเดิมและแบบร่วมสมัย เป็นเครื่องใช้และเครื่องประดับอันประณีต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตราวชิรพัฒน์โสภาเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ณวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งวัดตะโกร่วมกับศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามดำริของพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโกอดีตเจ้าอาวาสวัดตะโกรูปที่สี่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกา รองรับด้วยฐานแปดเหลี่ยม แวดล้อมด้วยเจดีย์บริวารอีกแปดองค์ โดยองค์เจดีย์ตั้งอยู่บนอาคารกว้าง สามสิบห้า เมตร มีลานประทักษิณโดยรอบ มุมทั้งสี่ทิศ มีศาลาทิศ และหอระฆังตั้งอยู่ ภายในอาคารเป็นโถง ประดิษฐานสรีระสังขารพระมงคลสิทธาจารย์ สำรวยปาสาธิโกนอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการและภาพจิตรกรรมฝาผนังบริเวณโถงอาคาร บอกเล่าเรื่องราวต่างๆอาทิ ประวัติวัด ประวัติพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโก และวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบอำเภอภาชี ซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวลาวที่อพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ วัดตะโกเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายในสมัยกรุงธนบุรีถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นราวปี สองพันสามร้อยยี่สิบ ชาวบ้านตะโกได้อพยพจากนครหลวงเวียงจันทร์มาตั้งรกรากอยู่บริเวณตำบลดอนย่านางอำเภอภาชี ซึ่งมีต้นตะโกขึ้นอยู่มากจึงเรียกว่าบ้านตะโกครั้นเมื่อสร้างวัดขึ้นราวปี สองพันสามร้อยสี่สิบห้า จึงเรียกว่าวัดตะโก โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และได้รับการพัฒนาเรื่อยมา มีการจัดการศึกษาสำหรับพระภิกษุและบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ ปัจจุบันมีพระวชิระภาวนาภิรัตน์เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา หกสิบห้า รูป องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีในฐานะเลขาธิการ และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ไปติดตามความก้าวหน้าการเพาะเลี้ยงปลาเทราซึ่งเป็นหน่วยวิจัยและพัฒนาประมงบนพื้นที่สูงแห่งที่สองของมูลนิธิโครงการหลวง มีศักยภาพต่อการขยายพื้นที่เพาะเลี้ยง เนื่องจากมีอากาศเย็น และมีน้ำจากลำธารห้วยแก้วไหลผ่านโดยโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่สนับสนุนการจัดทำโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนุบาลปลา ปัจจุบันมีบ่อเพาะเลี้ยงปลา สิบแปด บ่อ และได้นำลูกปลาจากสถานีอินทนนท์มาอนุบาล สองหมื่นสองพัน ตัว และเตรียมจัดสร้างบ่อเพาะเลี้ยงเพิ่มเติมอีก สิบสอง บ่อ รวมทั้งมีแผนปรับปรุงฝายลำน้ำห้วยแก้ว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำในการเลี้ยงปลา และการก่อสร้างระบบบ่อบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ขณะที่อาคารแปรรูปประมงที่อยู่ในพื้นที่ศูนย์ใช้สำหรับการแปรรูปปลาเรนโบว์เทราที่ได้มาตรฐานแบบครบวงจร ต่อจากนั้นองคมนตรีไปติดตามความก้าวหน้าการปรับปรุงพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงตีนตก อำเภอแม่ออน สำหรับสำหรับจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้กาแฟภายใต้ร่มเงาแบบครบวงจร เพื่อส่งเสริมการปลูกกาแฟอาราบิก้าในระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสำหรับถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านกาแฟแก่ผู้ที่สนใจ ภายในศูนย์ยังมีโครงการปรับปรุงฝายในลำน้ำแม่ลาโดยโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันการเกิดเหตุอุทกภัยและการพังทลายของตลิ่งในช่วงหน้าฝนตลอดจนเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำรองให้แก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลห้วยแก้วและพื้นที่ใกล้เคียงในช่วงหน้าแล้ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะต่อไปเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะ นายกรัฐมนตรีร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการยกระดับความสัมพันธ์ไทยเวียดนามเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านพร้อมจัดทำแผนปฏิบัติการให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมภายในปีนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการจากนายฝ่ามมิงจิงนายกรัฐมนตรีเวียดนามซึ่งจัดขึ้นอย่างสมเกียรติในโอกาสการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกในฐานะนายกรัฐมนตรีณทำเนียบประธานาธิบดีเวียดนาม จากนั้นทั้งสองฝ่ายได้หารือทวิภาคียืนยันเจตนารมณ์ร่วมกันในการยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านและเห็นพ้องให้กระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมภายในปีนี้ ขณะเดียวกันเวียดนามยังเห็นพ้องกับไทยในการส่งเสริมกลไกความร่วมมือด้านความมั่นคงเช่นการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมระดับสูงหรือ เอช แอล ซี การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติทั้งยาเสพติดการหลอกลวงทางออนไลน์และการทำประมงผิดกฎหมายหรือ ไอ ยู ยู Fishing ส่วนด้านเศรษฐกิจจะร่วมกันขยายการค้าให้ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมถึงการเร่งจัดประชุมคณะกรรมการร่วมทางการค้า เจ ที ซี ภายในปีนี้ จากนั้นนายกรัฐมนตรีไทยและเวียดนามได้ร่วมกันเป็นประธานในการประชุมร่วมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการไทยเวียดนามครั้งที่สี่ซึ่งริเริ่มมาตั้งแต่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเพื่อยกระดับความร่วมมือเชิงนโยบายในระดับคณะรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศในสามประเด็นสำคัญหลักได้แก่ความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมและประชาชนพร้อมร่วมเป็นสักขีพยานแลกเปลี่ยนความตกลงแปดฉบับครอบคลุมการค้าการลงทุนและการป้องกันยาเสพติด
การที่มาในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเราก็ได้เผชิญกับเศรษฐกิจที่ผันผวนของทั่วโลกนะคะวันนี้ถือว่าได้มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของความร่วมมือกันอย่างเต็มที่แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆนะคะน่าประทับใจมากๆท่านนายกเองก็ให้เกียรติทั้งดิฉันนะคะแล้วก็คอรอมอของเรานะคะแล้วก็ครอบครัวดิฉันด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นการประชุมแบบ Joint Cabinet ครั้งที่สี่นะคะซึ่งครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือยี่สิบปีที่แล้วซึ่งคนเป็นคนริเริ่มก็คือท่านทักษิณนะคะแล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านทักษิณเป็นคนเริ่มไว้นะคะแล้วก็ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็มาเป็นประธานที่ประชุมด้วยแล้วก็ดิฉันเป็นคนที่สามในครอบครัวนะคะที่มีโอกาสมาประชุม Joint Cabinet กับของเวียดนามนะคะก็เขา รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประเทศเดียว กับเวียดนามเท่านั้น
ขณะที่การยกระดับความร่วมมือภาคเอกชนนั้น นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศได้ร่วมเป็นประธานเปิดงานสัมมนาทางธุรกิจไทยเวียดนาม ภายใต้หัวข้อ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ Zero Boundary on Three Connects โดยมีผู้แทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรธุรกิจชั้นนำจากทั้งสองประเทศเข้าร่วมงาน โดยเห็นพ้องผลักดัน Three Connects หรือยุทธศาสตร์การเชื่อมโยง สาม ด้าน ได้แก่ห่วงโซ่อุปทาน เศรษฐกิจท้องถิ่น และการพัฒนาอย่างยั่งยืน พร้อมร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างภาคเอกชนไทยและเวียดนามจำนวน สาม ฉบับ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้เข้าเยี่ยมคารวะเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม และประธานาธิบดีเวียดนาม เน้นย้ำรักษาแนวทางการหารืออย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือรอบด้าน และร่วมพิธีวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรชน และผู้เสียสละบักเซิน รวมทั้งสุสานโฮจิมินห์ เพื่อเน้นย้ำไทยให้ความสำคัญประวัติศาสตร์ และมิตรภาพกับเวียดนาม ในโอกาสเดินทางเยือนอย่างเป็นทางการ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน จบข่าวประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ